สุขจะพามารับชมนะครับ ผมงานจับเซี้ยมโดยช่างหญิงเนาะฝั่งนี้เป็นช่างปูนนะครับ ผมนี่พี่น้อง ช่างหญิงนะครับ เป็นช่างปูนนะครับฝีมือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ดูดูดูครับผม ขนาดจารย์สุขยังไม่เป็นเลยนะครับ เนี่ยยังไม่เซียนเลย ดูเนี่ยสุดยอดเลยครับทีมงานช่างนะครับ ผม สุดยอดโอ้โห นี่พี่น้อง สุดยอดไหมครับผมเดี๋ยวจารย์สุขมาอัปเดตให้ชมช่วงบ่ายนะเนี่ยนะครับผม ช่วงบ่ายกันปึ๊บนะ เซี้ยมสดก็ได้ใช่ไหม ได้โอ้โห ก่อนจะ เซี้ยมสำเร็จเนาะเราก็มีเทคนิคอย่างนี้แหละครับผมเนี่ยนี่โอ้โหสุดยอดเลย โอเคครับผม เนี่ย เอา ปึ๊บ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ ปึ๊บนี่พี่น้อง ดูที่การตี เอียงเนาะ ก็ถือว่า สุดยอดนะครับผม โอเคครับผม ฝั่งนี้ก็จะจับเซี้ยมรอนะครับผมเดี๋ยวจับเสา เนาะ เสาเพราะว่าเดี๋ยวรองานระบบ วางระบบเสร็จนะครับผมเราก็จับเซี้ยมตีตะข่ายรอนะครับงานระบบเสร็จก็ ค่อยนั่นอีกทีหนึ่งนะครับผม PVC เลยครับผม นี่ครับตรงไหนขาดเหลือก็แต่งหน่อยเนาะ โอเคครับก็ถือว่า โอเคครับผม นี่นะขยับ นั่งร้านก่อนนะครับผม ขยับนั่งร้านเพื่อที่จะต่อไปฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับเราก็จะมาอัปเดตให้ดู รอบบ่ายเนาะงานจับเซี้ยมนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจารย์สุขจะมาอัปเดตให้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นตอนเย็นหรือพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั้งนี้จะเป็น ช่างจับเซี้ยมชายนะครับผมเมื่อกี้เรารับชมช่างจับเซี้ยมงานปูนหญิงไปแล้วเนาะอันนี้เป็นฝ่ายชายนะครับผมเนี่ยมาดูรับชมด้วยกันนะครับผม มีฉากมีแนวมีดิ่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ถือว่า ผ่านเนาะนะครับ เดี๋ยวเราดู ตอนใส่ เซี้ยม PVC นะครับผม เปิดวัด เปิด ครับตัด ปึ๊บ มาตัด ปึ๊บ นะครับ ด้วยความชำนาญเลยนะครับถ้าทำทุกวันก็จะเกิดความชำนาญเองนะครับผมไม่ว่างานอะไรเนาะครับทุกท่าน ถ้าเราทำทุกวันทุกวันเราก็จะเก่งนะครับผมเกิดความชำนาญนะครับมีวิชาติดตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม นะ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ปึ๊บ นี่ เราเช็ค ว่าได้ระดับ N ไหมนะ ได้ N ก็เราเอาปูนโบกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ปูนโบกปิดเพื่อให้ยึดเกาะอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผมก็ออกมาประมาณนี้นะครับผมทุกท่านมา โอเคครับฝั่งโน้นก็ ช่างสับจับเสียมหญิงของเราเนาะทำการจับเสียม โอเคครับผม ครับ สมแต่ละทีสีโลก โอ้ ครับผม ร่วมแรงแข่งขัน ร่วมแรงแข่งขันกันนะครับผม ครับ ยังไงก็สู้ๆ กับวันหยุดนะครับผม ผสม ครับ เดี๋ยวมา อัปเดตงานวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้มีงานฉาบ นะครับผมก็กำลัง ฉาบขึ้นปูนนะครับผม ฉาบขึ้นปูนกำลัง วันอาทิตย์ไม่หยุดเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับทีมงาน ที่กำลังฉาบอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีวันที่1 พฤศจิกายนเนาะ2567นะครับผม ซึ่งก็เป็นเดือนธันวาและก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะ วันนี้เป็นวันที่เฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมเดี๋ยวจารย์สุขก็จะมาอัปเดต หน้างานให้รับชมนะครับผมเป็นงานฉาบปูนเนาะอัปเดตงานฉาบปูนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำการฉาบอยู่นะครับผมเนี่ยทุกท่าน เดี๋ยวไปดูรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ กำลังฉาบนะครับผม สุดยอดเลยนะครับผม มาอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะนะครับผม กับวันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับผมนี่ทุกท่าน นี่ นอนอีก จุดหนึ่งนะครับ ผสมไอเดินปูนไม่ทันเลยอ่ะสุดยอดเลยครับผมนี่ทุกท่านมานะครับ คนเดินปูนไม่ทันเลยนะครับผมเนี่ยวันนี้นะครับ ก็ถือเป็น วันอาทิตย์เนาะลงงานอีกวันหนึ่ง อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นขึ้นปูน ครั้งที่รอบที่หนึ่งเนาะนะครับผมนี่แล้วก็ผสมใส่โม่นะครับผมมีปูน กระบะเปลเรียบร้อยนะครับนะ ครับมาอัปเดตให้รับชม กับบรรยากาศ นะครับ วันนี้ช่างกระเบื้องมาไหมวันนี้ ไม่มาใช่ไหม วันนี้ช่างกระเบื้องไม่มานะครับผมก็มีแต่ช่างปูนนะครับ โอเคครับไป ลุยเต็มที่นะครับผม นะครับ กับที่จับเสียมไว้เมื่อวานนะครับผมวันนี้ไว้จะฉาบเนาะ ก็แผงนี้ก็ถือว่าได้ปริมาณเยอะอยู่นะครับผมทุกท่าน ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้เนาะนะครับผมทุกคนทุกท่านนะครับผมกับวันหยุด ใครไม่ได้หยุดก็ สู้ๆกันไปนะครับ ฝั่งนี้เราไปดูหัวหน้าชุดของเรานะครับผมหัวหน้าชุดทำเคาน์เตอร์นะ หัวหน้าชุดคนเดียวเลยเหรอหัวหน้าชุด อ๋อสองคนกันลูกมือ วันนี้ผูกเหล็กเข้าแบบ เทไหม เทพร้อม วันละสองตัว วันละสองตัวอ๋อ
ทำเยอะไม่ได้
ยาวสุดยอดอยู่แล้วนะ วันละสองตัวถ้าได้วันละสองตัวคือกำไรนะยาว นะ ครับ เคาน์เตอร์เนาะผูกเหล็กเข้าแบบเคาน์เตอร์นะครับผม อันนี้ที่เสร็จไปแล้วก็เทนะครับ กับการลงงานวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะครับ โอเคครับจารย์สุขก็จะมาอัปเดตให้รับชมเพียงเท่านี้เนาะเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับกับ การลงงานช่วงบ่ายเนาะนะครับผม กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์พี่น้อง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สู้ๆครับผม